พี่ดำ
น่าจะ
งานเหรอ
เขาคุยงานอ่ะ
อุ้ยหน้าแดง
ฮะ
โอ๊ยเสียงไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ
มันก็คุยสคริปต์ก็น่าจะ
สามชั่วโมงงั้นเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ได้กินข้าวก่อนเลยขอบคุณค่ะ อ่านอ่านหนังสือ
สอบวิชาอะไรอะวันจันทร์อ่ะเนี่ย
หมู
กล้วยปิ้ง
นี่ค่ะ ซ้อมที่นี่ค่ะ
วันจันทร์สอบอะไรคอมพิวเตอร์เหรอคะแนวไหนอะ
ช่วงนี้อยากได้หนังสืออ่ะเนี่ยหาซื้อไม่ได้อะ
ซื้ออะไรอะซื้อมันแนวไหนอะ
เอาชื่อมา
แนวตั้งแนวนอนวิเคราะห์วิแคะ
คือแบบถ้ารอซื้อวันจันทร์อ่ะ
คงอ่านไม่ทัน
แน่
ใช่
หนังสือนอกเวลามี
ไม่ใช่ค่ะหนังสือเรียนเลยอ่ะไม่ได้ซื้ออ่ะ
ใน เอ้า
ตอนเรียนก็ตอนเข้าเรียนก็ไม่ก็ไม่เคยใช้
ไปรอน้องที่นู่นเอาอย่างเงี้ยหรอ
พี่หลังไปแล้ว บอกว่าไปเจอที่ที่ทูเลยบอกน้องเมื่อกี้
มันชื่อว่าอันนี้
เอาจด
Speak Now
อัดไปอัดเสียงไป
นี่คือหนังสืออะไร
หนังสือคอมเหรอ
อังกฤษค่ะ ไม่หมายถึงอังกฤษไม่ได้แค่ไม่ใช่คอม
Speak Now
Speak
หนังสือ Speak Now
อ๋อ สีส้มอ่ะ
สีส้ม
เปิดมีปกให้ดูไหม
มีปีปก
ไหนเปิดมาดูหน่อย
ถ่ายมา
โหลดก่อนนะ
Speak Now
สีส้ม
ของสำนักพิมพ์อะไร
ของสำนักพิมพ์อะไรเหรอ
พิง สำนักพิมพ์ไหมลูก
สำนักพิมพ์
สำนักพิง ไม่รู้จะพิง
ไหน
ของของบักบักคุณ
บักอะไรวะ
แจ็คซีริชาร์ด
อ๋อเป็นไอ้
อันนี้เป็นแบบถ่ายเอกสารนะ
นี่
แต่เล่มจริงมันสีส้มอ่ะ
อ่า
ถ้าอยู่ขอนแก่นนี่ไปซื้อที่ศึกษาพันธ์ได้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่า
ซีเอ็ด
ที่ตรงไหนอ่ะ
ถ่ายจากจอเน็ตเลย
นั่นมาธนบุรีศึกษา
Speak Now
ป้าจะไปซื้อให้ใช่ไหม
อ๋อ Speak Now
อ้อมเล็กอ้อมอ้อมน้อย
ฝากหน่อยสิ
มันชื่อนี่เลยเหรอ
แต่บางกับที่
ศึกษาพันธ์
เอาสำรองมาไหม
ไปเลยไป
ชาร์จในรถ
ใครซื้อเนี่ย
ก็เดี๋ยวไป
ไม่ไม่วิวอยู่
อ๋อป้าไปซื้อใช่ไหม
ถ้าปิดสนิทวิวตาย
เออดีเว้ยมีคน
แต่ใครเจอก็ซื้อ
ส่องไฟให้ด้วย
เอาว่าใครเจอก็ซื้อ
ไปเจอที่เอ็นนี่ระวังรถ
ไม่ที่นู่นก็เดี๋ยวน้องก็ไม่เข้า
แต่มันไม่ได้มันไม่ชัดหรอก
อ่ะมีตุ๊กตาหน้ารถ
ได้อยู่เดี๋ยวส่งไปให้
ไปแล้วนะ
ส่งไปให้
โอเค
แล้วใครจะซื้อหนังสือ
บ๊ายบายเอลี่
ก็ใครได้ก็ทวิตแล้วกัน
อ๋อเราก็ต้องเอาพาแฟนมาเหรอ
เซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหมศึกษาพันธ์เหรอแพร่พิทยาเหรอแพร่เออ
โอเคได้อย่างไรจะไปนู่นไหม
ไฟออกเลยเนี่ย
โอ้ยเนี่ยไปออกก่อนเนี่ย
วิวปิดประตูดีๆวิวปิดประตูปิดประตูใหม่จ้า
บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวรอบายบายพี่ไบร์ทก่อน
จอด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 
เอาไว้กินตอนอ่าน
ไบร์ทเอาไบร์ทจะเอาหนังสือเปล่า
Speak Now
Speak Now อ่ะ
Speak Now อ่ะ ไม่ได้ฟัง ไบร์ทไบร์ทมีไบร์ท
ไบร์ทจะเอาหนังสือ
หนังสืออะ Speak
เหมือนเปล่า
Speak Now มีหรือยัง
ไบร์ท
ไบร์ท
หนัง
Speak Now อ่ะจะเอาหรือเปล่า
หนังสืออะ
นี่ก่อนดิมาอยู่ตรงนี้
เอาใช่ไหมโอเค
บ๊ายบาย